โอ้ย ตั้งไว้พู้นบ่ได้ถ่าย
เธอน่ะพากแหม เธอเอาตินี่
มาตัดขิงจ้า พี่ตูโชว์ดิ
โอ้ย
ขิงเอาไปโชว์ใกล้ๆกล้อง
พู้นจ้า ขิง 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 เหง้าส่ำ พู้นน่ะเบิ่ง เกาหลีเขาเอิ้นอันอิหยังเกาะ
แซงกัง
แซงกัง ลิงกัง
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 <laughs> สบายแล้วนั่งนี่เบิดมื้อ ตอนนี้ก็สิ 10 โมงแล้ว ค่ำนี่ก็บ่ได้ไปหาแถวดอก ลักบ่บัดนี้
รักค่ะ
<laughs>
ไม่รอดค่ะ ของจังซี่น่ารักอยู่
หัวอันคือหัวข่าอ่อนเนาะ เป็นตาแซ่บเนาะ
แม่นแม่นหัวคือ
คือหัวข่าอ่อน ยายเวียดเฮ็ดให้นะ ทางปานเลาสิมัดข่าขาย
บ่ไปมัดขาย
ฮะ
บ่ไปมัดขาย
นี่จ้ะ
เฮ็ดซ้ำซ้อนสิมาหานั่งเรียงนั่งอ้าง
อืม
เขาบ่ได้เฮ็ดปานนั้นเนาะ เขาบ่ความสวยงามดอกยาย
สิมาชอบอยู่
เปล่าเฮ็ดหั่น
คุณรถไถเอาเดะ ใช้รถไถไถเอา
แก้ไขเองเลย
เออ
ใครเฮ็ดบ่แล้วแล้วก็ป้าไว้นี่นี่แหละ
เออ บ่มีไผมาลักของเขาดอก
เพิ่นสิเอามาควบคุมอยู่นี่ล่ะ
บ่ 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 เขาก็บ่เข้ามาเอาดอก สบายแล้วจ้ะ พี่ไก่ง่วงนอน สามตลบแล้ว
ไม่ข้าวคันจะกินเด้อค่ะไปกินแต่น้ำ
ไปตากแห้ง
แม่
เออ ไปหั่นตากแดดคือบ้านเราล่ะ ผู้เฒ่าก็ดาย
ว้า
ดีตั่วบ่จ้างแมคโครมาจก
โอ้ยใครแต่มันบ่ให้จะให้เฮามาลกคือผู้ใหญ่นั่น
เอ้า พ่อใหญ่หว่างหนึ่งยังให้หลก
ซามึง
จักสิหลกเพื่อหยังเนาะยายบอย คันว่าหลกเบิดคูก็ยังบ่แปลกเดะ
มันให้ลกบ่บัด
อันนี้ เว้นสองต้นแล้วก็หลกต้นหนึ่ง เว้นสองต้นแล้วก็หลกต้นหนึ่ง
เพื่ออีหยังบ่เข้าใจ
เออ พวกข้อยก็เลยงง
เออเพื่ออีหยัง
พ่อใหญ่อันนี้ก็เลยไล่ว่าไปตัดพู้น สิมาให้เขาเฮ็ดเฮ็ดหยังบัดนี้ เลาก็ยังบ่เชื่อเดะ สูสิหนีไปไสเลาว่า บัดนี้พ่อใหญ่นั่นก็เลยว่าให้เขาไปตัด มันก็บ่เชื่อ มันย่างมาถามรถไถว่าให้ซุมนั้นไปหยัง เอ้า ก็ไปตัดตั่ว เลาก็สิว่าจั่งซี้ตั่วเนาะ สิมาย่างนำเฮ็ดหยังเนาะ
ไปที่รถไถสิคนปลูก
หลกเว้นพร้อมเดะยาย บ่ได้ว่าหลกเบิด
เออนั่นล่ะมันเฮ็ดเพื่อหยังเว้นๆเนี่ยอยากรู้
กู แล้วแต่สิเป็นไปเนาะว่ะ
นี้ก็บ่มีคนอยู่นำเรามันก็ไปที่แล้ว
เจ้าของก็ไถได้อยู่หม้องมัน
เออว่าเจ้าของไทยบ่ทันแม่มันสิบ่นมันไทยมันคนยากมันสิบ่น มันก็สิติดกับสิก้อนขึ้นอีกแล้ว
ก็คือขนาดนั้น
ลางหัวก็บ่งามดอก
นี่งามงามที่สุดแล้ว
อ้ายหลิวส่งมา มันเป็นรถคือรถอีแต๊ก แล้วบัดนี้มีหางยาวยาว ขนใส่รถ
มีจักคนไปเบิดบ่
ยังบ่ได้เบิ่งวิดีโออยู่ อือ ๆ
เสียไปอยู่
ตอบเอ้ยเพิ่นเห็นเพิ่นสิเห็นเด้อ
คือบ่ไถไปพ่อใหญ่ นั่งหนีบอยู่ยายไก่ก็ง่วงนอน
อืม ตา
แต่ข้อยไปเทขิงมื้อหนึ่งน่ะ ข้อยว่าเธอจะมีบ่ถุงมือออกนี่ก็บ่ปากเดะเธอ เซย
มัน
ข้อยก็เลยว่าหนีซะว่า เพิ่นก็สิหมุงเราว่า บอกลุง บอกยายไก่ไปก็บ่ไป บอกสองคนนี้ลงก็บ่ลง
บ่อีตู่ไปส่งกาแฟมันก็บ่ไป
เออ
เออ
เนาะยายบัว
บ่มีคนเอาใจใส่จัก
แบบว่า
ใจแบบว่าเอาแบบว่าค้ำกูจักคนประมาณนั้นนะ
เอ้า ปกติก็บ่ได้ให้กินจักมื้อเนาะ
เออ
เออ
แม่นบ่ล่ะยายบอย
เฮ็ดตัวบ่น่าเคารพนับถือ
อือ
บอกให้มันไปส่งกาแฟมันก็บ่ไป
ง่วง
ก็แล้วแต่เจ้าแหล้วว่ะ
บอยนี่สิเอาเด้
ปกติเลามาสิชงกาแฟให้ไผกินเบียร์ยาย
อือ
อืม
เฮียง ป๊าด คือไปหางานแท้
ไม่ต้องกิน
เธอคือ
มีงาน
แม่นผู้หนึ่งบะ
ผู้ดีผู้แสบยังบุ มันเอิ้นไปดึงนำก้นมันล่ะล่ะเธอ
เออเออ ไปดึงนำก้น
ดึงสองคนบ่
อืม
เอาจะลาได้เหรอ
ไปจันลาพู้น
เด้เด้เด้ เด้เด้เด้
มาพี่ พี่ตู
เออเออเออ
ไปทางนี้ล่ะพี่ ไป เอาอันนี้
กูก็ว่าแม่นหยัง
บ่ได้ดอกหัวนี่ซะ
เหมือนว่ามันถมหลายก็เลยอยากให้ไปตัด
ไปอะ